สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวไทยหวานระรื่นจะมาผัดแคป่านะคะ กับหมูสับนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ ไม่ใส่น้ำมันนะคะ อันนี้แคป่านะคะ 500 มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็ต้นหอม4ต้นหั่นเป็นคำนะคะ แล้วก็ หมูสับนะคะ 200 มิลลิกรัมนะคะ กระเทียม6กลีบนะคะ หั่นสับนะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ 1ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ 3ช้อนโต๊ะนะคะ วิธีทำนะคะ ก็จะใส่น้ำนะคะ ลงไปนะคะ 100 มิลลิกรัมใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเลยนะคะ เอาไปผัดให้หอมนะคะ กระเทียมผัดให้หอมนะคะ ใส่น้ำแทนน้ำมันขอค่ะ พอหอมนะคะ แล้วก็ใส่หมูสับลงไปเลยค่ะ ผัดหมูสับลงไปนะคะ แล้วก็ผัดให้สุกนะคะ แล้วค่อยใส่แคป่านะคะ อันนี้เป็น อาหารเพื่อสุขภาพนะคะ ไม่ได้ใส่น้ำมันนะคะ ใส่น้ำแทนน้ำมันนะคะ อันนี้พอสุกแล้วนะคะ ก็ใส่แคป่าลงไปเลยค่ะ ใส่แคป่าลงไปเลยนะคะ อันนี้จะเยอะไปนิดนึงนะคะ ก็เอาใส่พอประมาณนะคะ ที่เหลือ เดี๋ยวค่อยทีหลังนะคะ รอให้สลดก่อนนะคะ แล้วเราใส่เครื่องปรุงนะคะ ตอนนี้รอแคป่าสลดก่อนนะคะ ประมาณสัก5นาทีนะคะ ก็สลดแล้วค่ะ สลดแล้วก็ปรุงเครื่องได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็สลดแล้วนะคะ ก็ปรุงด้วย ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรเยอะแยะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยค่ะ จะมีรสชาติเค็มนิดหวานหน่อยนะคะ คนลงไปเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวใส่ต้นหอมทีหลังสุดนะคะ อันนี้สลดแล้วนะคะ ผัดแคป่ากับหมูสับนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ ต้นหอมลงไปเลยค่ะ แล้วก็ปิดไฟเลยนะคะ ผักสลดแล้วนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ แค่นี้นะคะ วันนี้วันเกิดครัวไทยก็จะทำเลยค่ะ ผัดหมูสับแคป่านะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ตักใส่จานเลยค่ะ ตักใส่จานให้สวยงามค่ะ เห็นไหมคะ น่าทานมากเลยนะคะ แคป่า ครัวไทยเก็บที่บ้านหน้าบ้านนะคะ ปลูกไว้นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ แคป่านะคะ กับหมู สวัสดีค่ะ ผัดแคป่ากับหมูสับเพื่อสุขภาพเสร็จแล้วนะคะ ขอขอบคุณ FC ในช่องและ FC ประเทศไทยและ FC ต่างประเทศ วันนี้วันเกิดครัวไทยนะคะ มาผัดอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ ผัดแคป่ากับหมูสับนะคะ วันเกิดครัวไทยนะ ขอบคุณมากนะคะ ขอให้ มีความสุข เจริญรุ่งเรืองตลอดไปนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ